สวัสดีจ้า ป้านกเด้อจ้ะเด้อเจอกันกับป้านกอีกแล้วจ้ะ วันนี้พามาป่าใกล้บ้านอีกป่าหนึ่งจ้ะแต่ว่าป่านี่ป้านกไม่ค่อยได้มาเนาะเพราะว่า ป่านี่คนจะเดินเยอะจ้ะฝรั่งจะเดินเยอะ ป้านกก็เลยไม่เคยไม่ค่อยไม่มาเลยไม่ได้มาเลยจ้ะครั้งนี้ครั้งแรกเนาะของปีเนี่ยจ้ะเนี่ย แต่ว่าป่านี่มันจะมีเห็ดหลากหลายจ้ะ มีเห็ดเยอะเนาะแต่ว่าหลากหลายแต่ว่าคนก็เยอะจ้ะ นี่ป้านกเจอและเห็ด เห็ดผึ่งดอกนึงจ้ะ นี่นะ เห็ดผึ่งมันมดมันมดรุ่นแล้วเด้อจ้ะเด้อ นี่มันถ้ามันมีมันจะมีห่างๆจ้ะนี่นะดอกมัน อืมดอกอ่อนจ้ะ นี่ดอกแรกป้านกเข้ามาเนาะนะ นี่นี่มีเห็ดดำ แต่ว่ารอยฝนไม่ตกมันมันแห้งเนาะจ้ะเนาะฝนเพิ่งตกวันนี้จ้ะ เนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะวันนี้ วันนี้วันเสาร์เนาะป้านกมา ป้านกหยุดงานจ้ะก็เลยเข้าป่าจักนิดเนาะจ้ะเนาะ เจอหัวมันใช่ไหมเดี๋ยวป้านกดูกันจ้ะนี่นะอืม อืมรอยเห็ดเทาจ้ะ นี่นี่ ดอก หัวมันกำลังโผล่เนาะนี่นะ อืม น่าจะได้อยู่จ้ะนั่น ขาวอยู่แต่ว่าไม่ค่อยงามเท่าไรเนาะจ้ะเนาะขายาว ป้านกเจอเห็ดผึ่งอีกหนึ่งดอกจ้ะมันได้ไหมนั่นน่ะ นั่นน่ะจ้ะเห็นหัวมัน นี่ดอกน้อยดอกน้อยพร้อมจ้ะนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ อืม นั่น นี่อีกจ้ะดอกนึงน่ะ ป้านกเห็นแต่ดอกนี่เด้ตะกี้น่ะดอกน้อยไม่เห็นมันเนาะ นี่ สภาพเห็ดจ้ะ น่ะโอ้โห ทากเพียบ โอ้ยได้ไหมเนี่ย ขี้หายแท้เนาะ นี่จ้ะอีกดอกนึงได้ไหม สภาพเห็ดพี่น้องตอนนี้ มันจะมีแต่แบบนี้จ้ะโอ้โหนั่น ได้อยู่จ้ะน่ะ เจออีกดอกหนึ่งจ้ะดอกหน่อยน่ะได้เห็นนั่นนั่นนั่นเนาะ นี่ดอกมันจ้ะ อืม เห็ดพอมีอยู่จ้ะป่านี่ น่ะ ดอกเห็ดงามอยู่เด้อจ้ะเด้อ อันนั้นน่ะเอาไม่ได้น่าจะหน่อยโพดจ้ะแล้วก็เหี่ยว เหี่ยวแล้วเนาะ นกเจออีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ่งหัวแดงนี่นี่ เห็ดผึ่งหัวแดงน่ะกำลังจะขึ้นจ้ะช่วงนี้เนาะนี่นะ ดอกมันเด้อจ้ะเด้อโอ้ย ขาอ้วนจ้ะนั่น ทากกำลังจะมากินน่ะได้เห็นตัวมันแต่ว่า มันมาไม่ทันป้านกได้ นั่นจ้ะ ดอกอ่อน เจอดอกน้อยอีกแล้วจ้ะ นั่นน่ะได้เห็นดอกมัน มีแต่รุ่นนี้จ้ะตอนนี้ นี่นะแต่มันก็ดอกอ่อนดีเนาะจ้ะเนาะ ป้านกคิดว่ามันจะหมดแล้วเด้นี่ มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะแต่ว่าห่างๆเนาะนี่นะ นั่นมีทากพร้อมตัวนึง ป้านกเจอเห็ดอีกแล้วจ้ะ เกือบเดินเลยเนาะ พอดีหันมาพอดีเนาะนั่นน่ะไต่ต้นสนจ้ะ ดอกมัน ได้ไหมจะต้องลุ้นกันจ้ะ นี่นะ ดอกมันอื้อบานเพอเยอะ แข็งจ้ะ นี่นี่นี่นั่น นี่ดอกน้อยมันจ้ะ แตก แต่ว่าก็แข็งดีจ้ะนี่นี่ นี่ก็แตก สามดอกเนาะตรงนี้ อุ้ยติดหลักใหม่ อือหือ เอาละจ้ะ ตรงนี้รอยมีหลายดอกจ้ะข้างบนด้วย แล้วก็ทางนี้ก็มีนะจ๊ะแต่ว่า ไม่รู้มันจะ เอาได้ไหมนี่นะ เพอเวอร์หมดแล้วจ้ะ น่าจะเนาะอืมดอกนั่นโอ้หนูดอกน้อยเดี๋ยวเดี๋ยว ป้านกลองไปเอาดอกหน่อยสิ นั่นนะจ๊ะ ดอกน้อยมัน มันจะเป็น ไอ้ตีนเขาเหมือนเดิมจ้ะตรงนี้แต่ว่าสภาพป่ามันก็จะไม่เหมือนกับป่าที่ป้านกเก็บครั้งที่แล้วที่ผ่านๆมาเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นต้นสนใหญ่จ้ะ นี่ ดอกนี้เอาได้ไหมเพอเวอร์จ้ะ ดูสิ อืม น่าจะได้อยู่จ้ะ น่ะโอ้โหเขียว แต่ว่า อืมแข็งอยู่จ้ะ เอาดีไหม แต่ป้านกเอาไปก่อนก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ ป้านกเจอดอกอ่อนอีกแล้วจ้ะนะ เหมือนดอกเทามันเนาะ แต่ว่า มันไม่ได้จ้ะเอาได้ดอกนี้ นี่ดอกน้อยมันจ้ะ อุ้ย นั่น อ่อนดีจ้ะ เดินมาตรงริมริมป่านะจ๊ะเนาะป้านกก็ เห็นว่ามันมี ดอกเน่าตายแต่ว่านู่นน่ะจ้ะในเลอะนู่นนู่นแล้วเห็นดอกอ่อนมันจ้ะ อันน่ะได้เห็น อันน่ะ ฮะป้านกจะหมุนกันเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวหา หามองกันจ้ะ หมุนตรงไหนได้นี่นี่ มันอยู่ใต้เลอะไหมจ้ะอันน่ะ ดอกมัน ปาติโท นี่ดอกอ่อนพร้อมจ้ะ ร้อยดอกเน่าเนาะ แต่ว่าป้านกจะเอาดอกนี้จ้ะนี่นะ ดอกอ่อนสองดอกเนี่ยได้ไหม นี่อีกดอกนึงจ้ะ ดอกนี้เชิง เขียวนิ่มนิ่มเพิ่มจ้ะดอกนี้ แต่ว่า ป้านกจะเอาดอกนี้เด้อจ้ะเด้อ ดอกนี้เดี๋ยวไปลุ้นกันเนาะอีดอกเขียวอะ เจอดอกหน่อยอีกแล้วจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดหัวส้มเนาะนี่นะ นี่เห็ดหัวส้มจ้ะ ดอกอ่อน นี่ เดินมาเจอดอกอ่อนอีกแล้วจ้ะนี่นะ เอ็ด โอ้ ได้ไหมนะโอ้ได้จ้ะ เห็ดเยอะๆจ้ะแต่ว่ามันเฒ่าตายหมดแล้วเนาะ ป้านกก็เสียดาย อีกแล้วจ้ะ เห็ดหัวส้มจ้ะ ดอกอ่อนๆ นี่ มองไปเจอเห็ดผึ้งอีกหนึ่งดอกจ้ะเนี่ยใต้ต้นไม้นะ นึกว่าจะไม่ใช่ด้วยจ้ะเด้อนั่นน่ะ ดอกมาจ้ะ โอ้ยแหว่งจนจ้ะ เจอดอกน้อยน้อยอีกแล้วจ้ะนี่นะ <laughs> เห็ดผึ้งจะมีแต่รุ่นนี้ด้วยจ้ะเด้อวันนี้ ดอกน้อยจ้ะ นกเจอดอกอ่อนอีกหนึ่งจ้ะเนี่ย อุ้ยมันกำลังโผล่ด้วยจ้ะเด้อ แต่ว่า มันจะมีแต่รุ่นแบบนี่นะจ้ะมันไม่ค่อยงามเท่าป่านู่นเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็พอได้อยู่จ้ะ ดอกอ่อน เจอเห็ด ดอกบานเพ้อเวอร์จ้ะ ได้ไหมป้านกวะ โอ้ยนั่น โอ้เขียวแล้วจ้ะ ป้านกเจออีกแล้วจ้ะหนึ่งดอก ได้ไหมได้ไหม เห็นกันจ้ะ เออนี่นี่นี่ โอ้ได้อยู่จ้ะโอ้ งามน่ะขาวจั๊วเลย ป้านกเจอเห็ดล่มจ้ะน่ะ เพ้อเวอร์บ่แม่นมันเฒ่า ไปแล้ววะนี่ เนาะ จ้ะ ดอกใหญ่ๆโอ้ ได้อยู่เด้อจ้ะเด้อนั่น โอ้โหเต็มกระตาป้านกแท้จ้ะบานขนาดนี้ ได้ดอกเดียว นี่จ้ะกระตาป้านกเนาะ ป้านกได้เห็ดผึ่งมาหน่อยนึงดอก เนี่ย อืม เต็มจ้ะ บานเต็มกระตา <laughs> นี่จ้ะ จะเป็นสภาพป่าแบบนี้ป้านกเดินมา เจอเห็ดผึ่งบานเพอเวอร์ ดอกนึงดูซิมันเอาได้ไหม ป้านกก็จะ แบบนี้ป้านกก็จะเอาหมดละจ้ะวันนี้อืมได้อยู่เนาะจ้ะเนาะนี่นะ เนี่ยแบบแบบเนี้ยกำลังแซ่บจ้ะ มันบานแต่ว่ามันยังไม่ทันได้เขียวเนาะจ้ะเนาะ ป้านกเดินมาอีกฝั่งนึงเนาะจ้ะเนาะเนี่ย เห็ดเถาจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูแป๊บนึง อืมมันก็ดอกเถาเนาะจ้ะเนาะ อีกสองดอกจ้ะใหญ่ใหญ่สองดอกนึง เถาหมดแล้วแต่ว่า มารุ่น ดอกนี่กันจ้ะเนี่ย อันนี้ก็เถาแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ดอกนี่ ได้ไหมค่อยดูก่อน ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เนาะจ้ะเนาะ อู้ นั่นได้อยู่จ้ะ ดอกแข็ง มีทากแล้วป้านกเอาทากออกก่อนนี่ นั่น ดอกงามอยู่จ้ะ ดอกน้อยอีกดอกนึงจ้ะนี่ เลยมาอีกหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะดอกอ่อนอันนี้ แต่ว่าป้านกเห็นดอก เห็ดอันนี้จ้ะนี่นะ เห็ดปวก บานเพอเวอร์ ได้ไหม ป่าเนี่ยมันมีเห็ดปวกจ้ะโอ้ยบาน แต่ว่าเดี๋ยวป้านกจะลองเอาไปดูก่อนจ้ะ ว่ามันได้ไหมเนาะจ้ะเนาะ บานเพอเวอร์เต็มเลยเห็ดปวกจ้ะ อ่าที่เขาโอ้ยมีเห็ด ไอเห็ดเหลืองเนี่ยนี่ เอาเห็ดเหลืองก่อนจ้ะ เห็ดปวกบานหมดเลยพี่น้อง ตรงเนี้ยป้านกเคยเก็บเนาะ ป้านกก็ไม่ได้มาหลายวันเพราะว่าฝนมันไม่ตกจ้ะเพราะว่า ก็ว่ามันไม่ขึ้นนะจ้ะโอ้ยเอาดอกอ่อนมันก็แล้วกันเนาะจ้ะเนาะ ฮะนะไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยว เต็มเลยจ้ะนี่ปวกเห็ดปวกหมดเลย นี่ป้านกเก็บกันจ้ะ นี่ ฮะ ดอกจุ่มมันเนาะจ้ะเนาะอันหมู่บ้านผู้เวอร์พิเวหมดเลย หัน โอ้ย เลือกเอา ก็เลือกกันได้จ้ะเด้ออันไหนเอาได้ก็ถึงจะเอาเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ โอ้ย นี่เอาดอกอ่อนมันจ้ะ ดอกไหนดอกบานนี่ก็พอกินได้อยู่จ้ะสนุกว่ะ ยังได้อยู่ แต่ว่า มันจะบ่เคยแซ่บเท่าเห็ดอันดอกจุ่มเนาะจ้ะเนาะนี่นะ ลอย โอ้ยทากินพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยว เยอะเลยจ้ะตรงนี้ป้านกเคยเก็บมาปีที่แล้วจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวป้านก ขยับก่อนจ้ะ นั่นน่ะ บานบาน เพอเวอร์ โอ้ยดอกนี้คือจะเกินแกงแล้วจ้ะ ป่าเนี่ยมีหลาย มีหลายจุดเลยจ้ะที่มันมีเห็ดเห็ดปวกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกจ้ะ เพราะมันบานแล้ว มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆแต่มันจะขึ้นห่างๆ เนี่ย โอ้ยบานหมดพี่น้อง นกจะเอาดีไหมเนี่ยเดี๋ยวเราเอาดอกนี้ก็แล้วกัน นะ มันก็กินได้อยู่จ้ะแต่ว่า มันจะไม่ค่อยแซ่บเท่าอันดอกอ่อนมันจะหวานกว่าเนาะอันดอกอ่อนน่ะ นี่นี่ ดอกจุ๋มมันน่ะ นี่ นี่อีกจ้ะ นะ โอ้ย ดอกนี้ได้ไหม กำลัง นี่ได้อีกดอกจ้ะ ปลาดุกเลือกเอาได้จ้ะเด้อ แบบนี้ก็ได้อยู่จ้ะ นี่บานเพื่อพี่เวมดเนาะ นี่จ้ะ ดอกจุ๋มมันจ้ะนี่ เนาะ อ่อนดี นี่จ้ะ ดอกจุ๋มมันเด้อจ้ะเด้อ นี่นะได้เห็น อยู่ใต้ ใบไม้ มีอีกไหม นู้นน่ะได้เห็นอีกดอกดอกน้อย กันนะดูซิได้ไหม อือ นี่จ้ะ น้อยๆจ้ะดอกนี่แต่ว่ามัน อ่อนเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ขายาว เจอเห็ดเหลืองอีก สองสามดอกจ้ะ สงสัยยังไม่ลอยมีใครมาตรงนี้ มันเหลือไว้ แต่ขยุบขยีจ้ะ <laughs> ปนกเดินมา เนี่ยมันจะเป็นทางหลดร้อยหลดนะจ๊ะเนาะเนี่ยสองดอกนู่นดอกหนึ่งเนี่ยดอกหนึ่งแต่ว่าเพ้อเวอร์จ้ะแต่ว่าเดี๋ยว ปนกดูก่อน ว่ามันได้ไหมโอ้ แข็งจ้ะ นั่น โหได้อยู่ ดอกแข็งแข็งขามน่ะ เดี๋ยวรุ่นดอกนี้ได้ไหม อืม นี่นี่ โอ้โห ดอกนี้น่าจะนิ่มๆจ้ะนั่น ปาด ดอกนี่ไปหมดแล้วจ้ะ ปนกจะทิ้งไว้นี่เดี๋ยวจะเด้อนอนเต็มเลย อืม ให้มันกินนี่แหละจ้ะ เจอเห็ดอีกแล้วจ้ะนั่นดอกหน่อยนึง แต่ว่านี่นะจ้ะ เถาหมด เห็ดเถาหมดจ้ะ นั่นใบก็เป็นแบบลาลาเอาไม่ได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าปนกจะดูดอกนี้สิเอาได้ไหม เนี่ยจ้ะดอกหน่อยนึง โอ้ได้อยู่จ้ะ โอ้ยสูง หัก ดอกนี้ก็ไม่น่าจะเอาได้จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแข็งอยู่จ้ะ นกจะเอา เอาหมวกมัน เนาะ หมวกมันขาวขาวจ้ะแกงได้อยู่ มันจะเนาะ จ้ะเห็ดปนกมันจะเนาะ เจอเห็ดปวกอีกหนึ่งดอก โอ้กำลังขึ้นจ้ะเนาะ ดอกอ่อนมัน ตัวปนกอันน้อยนี่ไว้นี่เลยจ้ะ ผลงานปนกวันนี้จ้ะ นี่ <laughs> ได้เห็ดหลากหลายเนาะเห็ดผึ่งแล้วก็เห็ดล่มดอกนึงแล้วก็เห็ดปวกฝรั่งจ้ะ แล้วก็เห็ดเหลืองน้อยนึงเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าวันนี้ปนกเดินไกลหน่อยนึงเนาะ มาป่าที่ยังไม่เคยพามาเนาะจ้ะเนาะ ที่ยังไม่เคยเก็บอ่ะจ้ะ เคยมาอยู่ปีก่อนๆเนาะแต่ว่าปีนี้ปนกเพิ่งมาครั้งแรกจากป่านี่ วันนี้ปนกมาคนเดียวด้วยจ้ะเด้อลุงอ้วนทำงาน เดี๋ยวปนกจะทำความสะอาดเห็ดให้ดูจ้ะเนาะจ้ะเนาะ เอาเห็ดถั่วสมก่อนนะจ๊ะเนาะ เห็ดถั่วสมก็ยังพอมีอยู่จ้ะแต่ว่า ส่วนมากจะ บานคือกัน บานแบบบานบานนะจ๊ะ เกินแกงอ่ะโอ้เดี๋ยวปนกนั่งดีๆกันจ้ะ ป้านกก็ วันนี้ก็หยุดงานคือเก่าเด้อจ้ะเด้อวันเสาร์เนาะจ้ะเนาะ มันฝนมันไม่ตกมาหลายวันป้านกไม่ได้เข้าป่าเลยจ้ะ ว่าดินมันแห้งเนาะ ป่าที่ป้านกเก็บเยอะๆดินแห้งหมดแล้วจ้ะวันนั้นป้านกไปป้านกได้มาน้อยนึงแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปให้ดูจ้ะ เดี๋ยวก่อน นี่นะ ดอกงามอยู่จ้ะดอกน้อยได้ก็ เห็ดเห็ดผึ่งก็มีห่างๆห่างๆจะต้องเดินหาเอาเนาะจ้ะเนาะ มันไม่เหมือนตอนที่ ที่มันขึ้นยอดเยอะๆแบบนั้นอ่ะ อันนั้นอ่ะโอ้โหไม่ต้องไปไกลจ้ะ ตอนที่ป้านกเก็บเยอะๆมันมีทุกป่าจะเห็ดน่ะเห็ดผึ่งอ่ะ พอเราเจอตรงที่มันเยอะๆก็ไม่อยากจะไปป่าอื่นเนาะจ้ะเนาะ ที่ป่าอื่นก็เน่า บานมืด เสียดายจนจ้ะ ได้ยินเสียงเขาซ้อมยิงปืนไหม โอ้ยเน่า นี่จ้ะเน่าจนดอกนี้ น่ะ ป้านกจะปาดทิ้งได้จ้ะเด้อ หนอนน้อยน่ะ หนอนอย่างเงี้ยป้านกว่า อืม ได้แค่นี้จ้ะ มัน มันมากอาจจะหนอนแบบเนี้ย ถ้ามันได้กินแล้วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เฮ็ดไปหมด นี่ดอกนี่ก็ได้อยู่จ้ะขาวจั๊วะ อันนี้ป้านกว่าจะเอาแต่หัวมัน นี่ ได้คือเก่า มันเป็นแบบลาเมื่อไหร่จะเฮ็ดอ่ะ บางทีบางดอกมันขึ้นมายังอ่อนๆอยู่แต่ว่ามันเป็นลาหมด ฝนมันขาดช่วงไป สามสี่วันโอ้โหป่าแห้ง นี่แข็งแข็งจ้ะดอกมัน รอยซัดแทะ ได้อยู่จ้ะเดี๋ยวป้านกไป ไปเล็มอีกทีนึง เล็มที่มันรอยแหว่งรอยไหลน่ะ เล็มออก นี่ งามโพดงามโพ ป่าเนี่ย ที่ป้านกมาเนี่ยรอยฝรั่งเขาเก็บเต็ม รอยคนเยอะจะเก็บ รอยคนเก็บเยอะนะ ถ้าป่าที่ป้านกไปเก็บที่หลายๆนั่นน่ะไม่ค่อยมีคนจ้ะ น่าจะมีคนสองคนที่ลอยเขาไปเก็บเนาะแต่ว่าป่าเนี่ย โหฝรั่งเต็มเลย เก็บเห็ดกัน ดอกงามอยู่จ้ะ บานเพออยู่แต่ว่าก็ มันจะมีแต่รุ่นนี้แหละจ้ะตอนนี้ ถ้าอ่อนๆก็ มีน้อย เน่า แต่ว่ามันแข็งดีจ้ะเนี่ยหมวกมันอะมันเขียวได้แต่ว่ามันแข็ง แล้วป้านกจะไปเลือกเอาอีกทีนึงดอกนี้จ้ะ ขาเตี้ย รอยเน่าแล้วเนี่ย ป้านกได้เครื่องอบมาแล้ว ไอ้เครื่องตากเห็ด เดี๋ยวจะลองตาก จะเลือกดอกไหนที่มันสวยๆตาก เอ๊ะหัวสม มาไม่ทันเห็ดปวกโอ้อุตส่าห์จะมาเก็บเห็ดปวกนี่เนี่ยป้านกน่ะ มาไม่ทันมันจ้ะ มันบาดหมด แต่ว่าก็ได้ได้แกงอยู่จ้ะ ป้านกว่าก็อร่อยนะเห็ดปวกเนี่ยอร่อยกว่าเห็ดเหลืองอีกจ้ะเห็ดปวก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้านกขยับเห็ดก่อนจ้ะ หลายดอกอยู่แต่ว่า เอ้ย เอาไปวางไว้ไกลโพด ดอกนี้แตก รอยมันแตกของมันเองเนี่ยจ้ะ น่ะ ป้านก เช็ดมือจักนิดก่อน วันนี้ป่ามันจะเปียกๆฝนมันตกจ้ะ มันตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วหน่อยนึงเนาะ แต่ว่าวันเนี้ยว่าเขาว่าฝนจะตกอีกตอนกลางคืนนะจ้ะคอยดูมันจะตกจริงไหม มีทาก อยากให้มันตกมาอีกอยู่จ้ะฝนอะเพราะว่า ป่ามันแห้งโพดเนาะเห็ดเดี๋ยวเห็ดดำมันจะ ชะงักนะจ้ะ เห็ดดำมันกำลังขึ้นนะแต่ว่ามันยังขึ้นดอกน้อยๆอยู่เลย อันนี้ก็แหว่ง แต่ว่าก็ป้านกก็จะเอาไปคือเก่าจ้ะ ตอนนี้เลือกไม่ค่อยได้แล้วเห็ด เอาเห็ดไห่เข้าไปเยอะเลยจ้ะป้านก แบ่งเข้าไปเนาะ <coughs> เก็บได้ เดี๋ยวก็เก็บได้เรื่อยๆจ้ะ ถ้าป้านกได้มาป่านะ ดอกนี้ก็ส้มเขียว รอยเห็ดมันเน่าตายเต็ม เหมือนเดิมจ้ะ ป่าไหนก็มีแต่รอยเห็ดเน่า โอ้ดอกนี้ดู เป็นแบบ พิกลพิการยังไงไม่รู้จ้ะ นี่ก็ได้ไหม เน่าจน จะลองเอาตากตัว ถ้าเห็ดมันเปียกๆอย่างนี้มันจะโอเคไหมไม่รู้ ถ้าเห็ดเปียกมันจะสีพอเราไปตากแล้วสีมันไม่ค่อยสวยนะจ๊ะ แล้วมันก็แห้งช้า ต้องแบบเห็ด แห้งๆ ดินติดอุดๆเลยอันนี้ นั่นจ้ะ ได้งามคือเก่า สั่งไปที่ตากเห็ดมาก็ตั้งหลายวัน ก็บอกมัน ส่งความไอ้ขนส่งล่าช้าเหรอ ป้านกเพิ่งจะไปเอามาเมื่อวานนี่จ้ะ เมื่อวานวันศุกร์เนาะวันนี้วัน นี่อุ้ยงามจริงจ้ะ วันนี้วันเสาร์นี่เห็ดผึ่งหัวแดง เนี่ยปีนี้เพิ่งได้ดอกนึงเห็ดผึ่งหัวแดง หรือเปล่า ดอกหนึ่งหรือสองดอกนี่จ้ะ มันชอบขึ้นตามป่าที่มีมอสแบบอย่างเงี้ยเนี่ย ที่เป็นป่าอย่างเงี้ยจ้ะ มีมอสแบบ ขาวๆอ่ะ โอ้ดอกนี้ แข็งจนจ้ะ ไม่มีรอย หนอนเจาะขามันเลยแต่ว่าหมวกมันน่าจะโดนเจาะแล้ว นี่จ้ะ ดอกใหญ่ นี่ เห็ดผึ่งเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวป้านกจะตัดเห็ดปวกให้ดูอีก เดี๋ยวป้านกเอาใส่ถุงเอาใส่ด้วยกันไปเลยก็ได้เนาะ ไม่เป็นไรจ้ะ ตอนแรกว่าจะเอาใส่ถุง มีแต่ดอกบานๆเดี๋ยวป้านกจะแกงวันนี้ เห็ดปวก เสียดายเนาะมันบานหมดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีกแต่ว่ามันจะขึ้นแบบห่างๆดอกน้อยมันอะมันก็บานได้มันก็อ่อนดีจ้ะขามันอะนี่นะอ่อนอ่อนนี่ดอกใหญ่เพ้อเวอร์น่ะมันก็อ่อนอยู่ดอกจ้ะกินได้อยู่ป้านกว่าแต่ปีที่แล้วป้านกก็กินบานๆนะเพราะว่าป้านกก็มาป่านี่แหละแล้วมาได้แต่ดอกบานมันนะจ้ะนี่ดอกจุ่มมันมาได้แต่ดอกบานก็เอาไปกินทั้งบานๆนั่นแหละจ้ะมันก็มันก็แซ่บอยู่เด้จ้ะนี่ดอกจุ่มมันอ่อนอ่อนดอกจุ่มมันมันจะมันน่าจะขึ้นช่วงเดือนกลางกลางเดือนกลางเดือนสิงหาจ้ะป้านกว่าเฮ็ดเนี่ยเฮ็ดปวกเนี่ยกลางเดือนค่อนไปทางสิ้นเดือนเดือนสิงหาโอ้ยอ่อนนี่ก็อ่อนนี่จ้ะอืมนี่ป้านกได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เฮ็ดลมเพอเวอร์จ้ะเนาะเต็มจอได้กินได้เยอะเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าขามันเป็นเป็นแบบเนี้ยเป็นเส้นเนาะเพราะว่ามันเถาแล้วแต่ว่ากินต้องกินแค่ตรงนี้มันจ้ะเนี่ยกินตรงลมมันเนาะป้านกชอบเอาไปทอดชุบแป้งทอดนี่มันก็แซ่บคือกันจ้ะเดี๋ยวไว้ยังไงดีนี่นี่จ้ะผลงานป้านกวันนี้เนาะเดี๋ยวเอาให้ดูจ้ะผลงานป้านกวันนี้เนาะนี่นั่นจ้ะดอกเค้กนี่เดี๋ยวป้านกจะเอาอันเพอเวอร์นี่วางตรงนี้อืมมันจะตกไหมนี่จ้ะเนาะ